สวัสดีค่ะ วันนี้เชลก็จะพามาทำขนมปังแครอทเจกันนะคะ ขนมปังแครอทในวันนี้เนี่ยจะใช้ทั้งน้ำแครอทแล้วก็แครอทเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันค่ะ แป้งขนมปังส่วนใหญ่ที่เชลใช้นะคะ เป็นแป้งขนมปังไม่ฟอก วันนี้ก็เป็นแป้งขนมปังไม่ฟอกเหมือนกัน ส่วนไส้ถั่วแดง เอาไส้ถั่วแดงที่ชอบเลยค่ะ ใครอยากกวนเองก็กวนเองก็ได้ หรือว่าใครอยากซื้อสำเร็จก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูวิธีผสมกันค่ะ เริ่มด้วยการเอาแป้งขนมปังนะคะ ใส่ลงไปในหม้อตี หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาล แล้วก็เกลือค่ะ เอาส่วนนี้เนี่ยไปตีในหม้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเชลจะเริ่มด้วยการตีส่วนของแห้งสามอย่างนั้นให้เข้าด้วยกันนะคะ พอเข้ากันปุ๊บเนี่ย แล้วก็จะใส่ยีสต์ตามลงไป พอยีสต์เข้ากับส่วนผสมอื่นๆแล้ว เชลค่อยใส่น้ำแครอทตามลงไปนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำมัน ส่วนแครอทขูดฝอยที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปใส่ตอนท้ายๆเลย อันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เร็วเนี่ย เดี๋ยวฝอยแครอทของเราจะถูกตีแหลกหมดนะคะ เริ่มกันเลยค่ะตอนนี้ขนมปังตัวโดของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกมาพักกันค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้จะขึงได้เป็นประมาณนี้ ถึงแม้ว่าจะมีเนื้อแครอทนะคะ ก็ยังขึงได้อยู่ ไม่เป็นปัญหา สำหรับสูตรนี้ หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปพักกันค่ะ จับให้เป็นกลมๆนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปพักกัน แล้วเดี๋ยวไปพักกันค่ะ ในชามเนี่ยทา เนยขาวไว้นิดหน่อย มันจะได้ไม่ติดชามนะคะ หลังจากนั้นก็หาอะไรคลุมหน้าเพื่อที่ว่าเวลาพักมันจะได้หน้าไม่แห้ง แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีค่ะ ตอนนี้โดของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ ใครอยากทดสอบเนี่ยว่าได้หรือยังให้เอานิ้วจิ้ม ถ้าเกิดโดไม่ตามนิ้วขึ้นมาแบบนี้ เป็นอันได้นะคะ หลังจากนั้นให้ตบไล่ลมค่ะ หลังจากนั้นรีดออกไปเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ระหว่างที่รีดนะคะ ถ้าเจอลมเนี่ยก็ตบไล่ออกให้หมด รีดออกไปเป็นยาวๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพับทบกันหลังใส่ไส้ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้กันค่ะ เริ่มจากไส้ถั่วแดงเลย ใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วค่ะ นะคะ เกลี่ยให้ทั่วแบบนี้เลย ความจริงเนี่ยไส้ถั่วแดงอย่าใส่เยอะนะคะ อย่าใส่หนามาก เพราะว่าถ้าเกิดใส่หนามากเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะหนัก จะเป็นไปเป็นภาระของโดซะก่อน แต่ว่าเชลชอบไส้เยอะๆนะคะ ก็เลยใส่ใส่เยอะนิดนึง เกลี่ยให้ทั่วแบบนี้เลยค่ะ ครึ่งหนึ่งพอ หลังจากนั้นจะใส่แครอทกันค่ะ ที่แบ่งแครอทออกเป็นสองส่วนนะคะ เมื่อกี้ ส่วนแรกเนี่ยใส่เข้าไปในเนื้อโด ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ย เอามาใส่ในไส้ เพราะถ้าเกิดว่าเราใส่ในเนื้อโดเยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดฟิล์มยาก แล้วพอเกิดฟิล์มยากก็ต้องนวดนานขึ้น ทำให้โดมีโอกาสมีปัญหาว่าความร้อนสูงได้ ค่อนข้างสูงนะคะ ใส่ประมาณแค่นี้ก็ก็พอแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาพับกันค่ะ พับลงแบบนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ย พยายาม make sure ว่าข้างในไม่มีลมอยู่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะสร้างปัญหาให้เราได้ หลังจากนั้นเราจะรีดออกไปอีกหน่อยนึงค่ะ เห็นไหมคะว่ายังยังมีลมอยู่ ก็พยายามไล่ลมออกมาให้หมด ให้ได้เป็นแบบนี้นะคะ ความกว้างเนี่ยจะประมาณเท่ากับพิมพ์ที่เราจะใช้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมากรีดกันค่ะ กรีดทั้งหมดเป็นแปดเส้นนะคะ แบบนี้เลย หลังจากนั้นเราจะบิดเกลียวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะม้วนกัน ม้วนเข้ามาแน่นๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปใส่พิมพ์กัน จัดให้สวยงามค่ะ จัดทรงนะคะ ให้ได้เป็นประมาณนี้ และหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปพักกันค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยทำสองโลฟ เดี๋ยวเราจะอบพร้อมกันเลย เชลจะไม่ทาหน้าด้วยอะไรเลยนะคะ ความจริงเนี่ยเราทาด้วยน้ำมันพืชก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาใส่ถุงมันจะหนืดไป แล้วพอถ้าเกิดเก็บไว้ข้ามวันเนี่ยมันจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ หรือว่าถ้าใครอยากทาหน้าด้วยมาการีนก็ได้ แต่ว่าเชลไม่ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็เลยจะไม่ทาอะไรเลย เข้าอบกันค่ะ พอหน้าเริ่มเกิดสีนะคะ ก็ให้เอากระดาษฟอยล์ปิด แล้วก็อบต่อจนสุกเลยค่ะ เดี๋ยวจะทดสอบอุณหภูมิกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็ได้แล้ว ออกมาได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ